แม่นผู้ใดเลี้ยงงัวอยู่หั่นน่ะ
แม่นบ่
ไปถามเบิ่ง
ไปถามเบิ่ง
สิขายอยู่บ่วะ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ งัวเจ้าบ่นี่
ว้าย ผู้ใดมาเอิ้นพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เนี่ย เตะปากกันบ่ทันได้เฒ่าปานนั้นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี่เถาะ กะแนวเห็นแต่ทางหลังเว้ย
แล้วพากันมาหยังก่อเดี๋ยวนี้
หมู่ข่อยเป็นนายฮ้อย ว่าสิมาซื้องัวนี่ล่ะ
เฮ้อ บ่แม่นเหยื่อมาเข้าปากช้างแล้วติบาดนี้ ช้างสิได้กินอ้อยแล้วบาดนี้ เบิ่งสิเอาสองเฒ่านี่ ล่อมันเสียเงินให้กูกันนะ
ขายอยู่บ่งัวหั่น
ว้าย มาเบิ่งติล่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง พุ้นงัวพุ้น
โอ้ย มันสูงโพด งัวมันบ่ทันใหญ่
แม่นบ่
งัวนี่ประมาณ 2 ปีอยู่ประมาณ 30,000
ปาด 30,000
เอาไปเลี้ยงจัก
50,000 บ้า มันสิบ่ได้เงินไปใช้ย้อนอยู่กูนี่ เบิ่งเฮ็ดเสียนมันกันนะ สองคนนี่ เอามา มา มา อย่าเว้ากระโดดมาพี้ มาพี้ นั่งลงคุยกันบาดนี้ คันว่าเป็นนายฮ้อยก็ดี เออ เป็นจังได๋ ให้เท่าใดเนี่ย เนี่ย เถิกข่อยเนี่ย งามๆ เด้เนี่ย ใกล้สิได้ผสมพันธุ์แล้ว
30,000
30,000 โอ้ย มันแม่นบ่ 30,000 นี่
ผมให้ 50,000 น่ะ
50,000 เอาซั่นจังซี่ หมู่เจ้ามีเงินสดมาหลายปานใด มีเงินสดมาหลายปานใด
โอ้ย เงินสดบ่ได้พกได้คู่มื้อ ย้านโจร ย้านเขาปล้น
เออ แม่นแน่เนาะ มาไกลเนาะ นำที่นำทาง เฮาเป็นนายฮ้อย บ่ต้องถือเงินสด
แม่น
เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ
ว้าย
โอ้
เดี๋ยวนี้เขามีแอปธนาคาร
มีแอปธนาคาร
เดี๋ยวนี้ฮะ
เอามานี่นี่เนาะ เอา หมู่เจ้ามาไกล เอา 15,000 ไป เออ โอเคเนาะ เข้าแล้วเนาะ 15,000 เนาะอ้ายเนาะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ อ้ายทั้งสอง เออ แต่ว่างัวเอาไปโลดเด้อ จะแม่นงัวไผดอก งัวข่อยดอก ข่อยมานั่งเล่นซื่อๆ เอาโลดเด้อ
คือว่าแนวนี้